สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สตาร์บัคแอมไชน่าทาวน์นะคะ เป็นห้างเปิดใหม่ที่แถวเยาวราช
เปิดมา
เปิดมาได้สักพักแล้ว
สักพักใหญ่แล้วนะ
ใช่ แต่ว่าไม่เคยมานั่งตอนเช้าขนาดนี้นะ ตอนนี้เป็นเวลา
8 โมง
8 โมงนะ 8 โมง 8 โมงนะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไปเที่ยว kanjanburi กัน
แต่
แล้ว เรายังรอผู้ร่วมทริปอีกคนนึงนะคะ
ซึ่ง ไม่รู้จะมากี่โมง
คือเมื่อคืนนี้นั่งไปปาร์ตี้ ขอแฉเนื่องจากมึงมาสาย อีเวน
แฉแต่เช้า
คือเรานัดกันไว้7 โมง
อ่า
เราก็แบบ เอ้ย 7 โมงเป็นเวลาที่ดี เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงหยุดยาวไงคะ แล้วรถจะติดถ้าเกิดว่าเราไม่รีบออกใช่ไหม แต่ว่า 7 โมงก็แล้ว 7 โมงครึ่งก็แล้ว จน 8 โมงนะคะ คุณเตยก็ยังไม่มา <laughs> เมื่อคืนหนักไปใช่ไหม ตอบกู มึงดูคลิปนี้แล้วมึงจงตอบกูนะคะ คือแบบว่านี่โทรเบอร์ไปเป็นแบบ10 กว่าสายได้แล้วมั้ง ยังไม่ยอมรับโทรศัพท์จ้า คือมึงไม่ตื่นหรอหรือยังไง ปาร์ตี้หนักไปใช่ไหมบอกกูเมื่อคืนนี้
<laughs>
กูเป็นทอมากตอนนี้
ไปเดี๋ยว9 โมงเดี๋ยวเรามาอัดคลิปกันอีกรอบ ว่า อีเตยจะมาหรือยัง
หนูว่ามันยังไม่ตื่น 10 โมงนั่นแหละถึงจะตื่น
อุ้ยพี่ว่ามันยังแฮงอยู่
ถ้า 9 โมงเตยยังไม่รับสายเรา เราจะฝากข้อความทิ้งไว้
ว่า
อีควายทำไมไม่ตื่น
ไม่ได้ <laughs>
เอาไม่ได้หรอ
ออกอากาศไม่ได้
โทษโทษโทษ ก็จะทิ้งข้อความไว้ให้เพื่อนนะคะว่าเพื่อนเตยป๊อปกับแฟนขอไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรถจะติด เราไปเจอกันที่บ้านคุณนะคะ
<laughs> อ่ะขอเวอร์ชันเพื่อนคุยกัน
อีตอนนี้จะ 9 โมงแล้วนะคะ เตยก็ยังไม่รับโทรศัพท์เรา
ตอนนี้
ตอนนี้กี่โมงอะ 8:44
เป็นเวลา8:44 น.นะครับ
เตยก็ยังไม่รับโทรศัพท์นะคะ ไม่ว่าจะโทรไปกี่รอบเตยก็ยังไม่รับ
โทร
ถ้าเกิดว่า 9 โมงแล้วเดี๋ยวเราจะ พิมพ์บอกเตยไว้ว่าเราจะไปก่อน
ว่า
เพราะว่ารถจะติด
ถูกต้อง
แล้วเราก็จะไม่ได้ทำอะไรเลย
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเราจะไปรอเตยที่ kanjanburi นะคะ
ให้มันนั่งรถตามไปเองนะครับ
ก็ยังไม่ได้เปิดรายการเลย <laughs> กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับช่อง Pharisa ก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 9:11 น.
อย่า
ซึ่งเราไม่รอเตยแล้ว
ถูกต้อง
ฉันหน่อย
ฉันน้อย
<laughs> ในเมื่อมันเทเรานะคะ เราก็ต้องเทมันบ้างให้มันไปเอง <laughs> ก็ตอนนี้นะคะเราจะไปจังหวัด kanjanburi นะคะ เราวางแผนไว้ก็คือมีไปเที่ยวคาเฟ่2ที่ แล้วก็
เที่ยวบ้านเตยอีกหนึ่งที่
ตอน ใช่บ้านเตยอีก1ที่
ก็เป็น3ที่
ใช่แล้ว จะเป็นคาเฟ่ไหนนั้นเนี่ย
เดี๋ยว
รอดูนะจ๊ะ
ติดตาม
อย่าลืมนะ
อ่ะเดี๋ยว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วย <laughs> เสียงเป็นไรอ่ะ
เป็นไรวะ เป็นไรของมันวะ
แค่นั้นแหละค่ะ ไปแล้วนะคะ
โอเคเดี๋ยวไป kanjanburi กัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ ไป บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า แดดแรงมากเ
ถึงแล้วจ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่การโมชิคาเฟ่นะคะ
ทะแด มเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างหลังกัน
เดี๋ยวดูบรรยากาศ
ครับ
คนเยอะมา
คนเยอะมาก
ก แต่ว่าตรงนี้ไม่มีคนนะคะ เราก็เลย มาถ่ายดูตรงนี้ก่อน แต่ว่าแดดแรงมากแล้วก็เริ่มหิวข้าวแล้ว <chuckles>
ใช่ ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศรอบๆสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปนั่งกินข้าวข้างในแล้ว ไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ใช่
ไปเลย อร่อยไหม เยี่ยม ดี
Love เลย
เขาเรียกว่าอะไร
นี่คือปลาซาบะย่าง เอออันนี้จะแตกต่างกับ ซาบะย่างที่ตามร้านอาหารในห้าง อันนี้คือย่างแบบ ย่างเตาถ่านคล้ายๆเตาถ่านเออ คล้ายๆแบบวิถีญี่ปุ่นจริงๆ ถือว่าโอเค
ส่วนของป๊อปเป็นข้าว อะไรนะแกงกะหรี่ ข้าวหมูทอดแกงกะหรี่นะคะ แล้วเราก็สั่งของหวานมาเพิ่มด้วย แท้แด ตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะคะ
ถูกต้องครับ
เราเพิ่งออกมาจากคาเฟ่
ที่แรก
<laughs> ใช่ แดดแรงมาก ร้อนมากๆ แล้วคนก็เยอะมาก
เดี๋ยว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 เป็นไรเป็นอะไรว่าเป็นอะไร
คือแต่ก็บอกไว้เลยว่าดีบรรยากาศดีโอเคให้5เต็ม5มี5เต็ม 5มี 100เต็ม100 ใช่อาหารอร่อยมากคือดี
อาหารอร่อยด้วย ค่ะถ้าสมมติว่าใครแบบชอบอาหารสไตล์ญี่ปุ่นนะ ถ้าใครชอบอาหารสไตล์ญี่ปุ่นนะ อันเนี้ยถือว่าตอบโจทย์อยู่ในระดับหนึ่งเลยอ่ะเออ
ขนมก็อร่อย
ถูกต้อง
เพราะว่าที่เรากินคือเป็นบานอฟฟี่เนาะ
ใช่ครับ
อร่อยมาก น้ำก็ดี
ถูก
ชากินเธอกินอะไรนะ
อืม ชาเขียวโฮจิชะ
เออ อันนี้กินพี่การกินโฮจิชะส่วนป๊อปกิน
นี่นี่นี่ยังไม่หมดเลย
อันนี้มันสีมันไม่ค่อยดูน่ากินแล้ว
สีมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แหละเพราะว่าพอดีกิน
เออ
กินไปแล้วก็ละลายไปแล้วเยอะเลย อ่ะ
พี่การกินโฮจิชะส่วนป๊อปกินชาเขียวมะลิ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ดีมาก
ไหนไหนโชว์ดิชาเขียวมะลิ
เออมันละลายแล้วแหละ
อ๋อ เออมันดูสีแบบว่าดูแม่งเหมือนแบบคลอโรฟิลล์อะสีเหมือนคลอโรฟิลล์เลยอะแต่
แต่ว่าพอกินเข้าไปก็มีความหวานแล้วก็มีกลิ่นของมะลิ คือมะลิอ่ะ
เด่นเด่นมากอันนี้ขอบอกเลยว่าเด่นมากเออมะลิจริง
ใช่ชามะลิก็คือมะลิจริงๆ เออ ก็คือ ดีมาก
ๆดีมาก
แต่ เรื่องอากาศ
อากาศก็ต้องทำใจเนอะว่า
ร้อน
ร้อนร้อนเออ
มากๆ เพราะว่าเหมือนแบบอารมณ์แบบเพิ่งครึ้มฝน
เออใช่ฝน
ฝนอาจจะเพิ่งตกไปแล้ว
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะ แดดหลังฝนสักอย่าง
อ่า
<laughs> นั่นแหละ
แดดหลังฝนอะไรสักอย่างเอออ่ะโอเค
โอเค เดี๋ยวเราออกไปที่ต่อไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเตยรอนะคะ
ถูกต้องครับไปเดี๋ยวไปเจอกันอีกที่หนึ่งเนาะบ๊ายบาย
ไปเลยค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราเจอเตยแล้วนะคะ
ทุกคน
นั่นไงคะ
ทุกคน เราเจอผู้ต้องหาที่ทิ้งเราวันนี้แล้วครับ
เท
เทเรานะดูดูนู่น
เรา นู่น
นู่นนู่นมันจะ
กลางร้านนอนเลยรถเก๋งสีขาวนั่นน่ะ
นู่นนู่น นู่นนู่นนู่นเห็นปะ ไหนวะนี่เออนี่นี่นี่รถมันรถมัน
เออ
ไปไปเดี๋ยวเราจะถอยรถไปหา